สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็จะมาแจกสูตรนะคะ โกโก้เย็นไข่มุกค่ะ หอมหวานมันอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำโกโก้เย็นไข่มุกกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ คุณแม่ก็จะใส่ครีมเทียมลงไปนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ ผงโกโก้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ สองช้อนนะคะ ช้อนชาค่ะ ต่อไปก็จะใส่นมสดค่ะ สามสิบมิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ใส่น้ำร้อนนะคะ ต่อไปก็จะใส่น้ำร้อนเพื่อละลายผงโกโก้นะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะใช้เครื่องตีผงโกโก้ให้ละลายนะคะ ใช้เครื่องตีค่ะ โกโก้ของเราก็จะได้เนียนแล้วก็ละลายดีนะคะ ถ้าใครไม่มีที่ตีนะคะ ก็ใช้ช้อนตีธรรมดาก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะนำแก้วนะคะ มาใส่ไข่มุกลงไปข้างล่าง ตามด้วยน้ำแข็งเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ พอโกโก้ได้ที่เราก็เทเลยค่ะ เทลงใส่แก้ว แก้วที่ใช้นะคะ คุณแม่ก็จะใช้เป็นแก้วไซส์ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ แก้วนี้ก็ขายในราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ หอมหวานมันอร่อยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูหรือจะทำขายก็ได้นะคะ โกโก้เย็นไข่มุกค่ะ หอมหวานมันอร่อยค่ะ รับรองเลยค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ